มนุษย์ปัจจุบัน ยุคแรกเริ่มได้เริ่มเดินทางออกจากทวีปแอฟริกาอย่างน้อยเป็นเวลา 200,000 ปีก่อนแล้ว แต่มนุษย์สายพันธุ์อื่นกลับเลือกที่จะอยู่ในกลุ่มของตัวเอง ทั้งในยุโรปและเอเชียต่อไป การขยายพันธุ์ของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียนเริ่มประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นในช่วง 60,000 ปีก่อน โดยสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้ดี และค่อยๆ ตั้งรกรากตามที่ต่างๆ ทั่วโลก มีมนุษย์จากหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ใกล้และอยู่ร่วมกันเป็นเวลานานในหลายต่อหลายพื้นที่ เหล่านักวิทยาศาสตร์ได้ใช้วิธีการวิจัยใหม่ล่าสุดในการพิสูจน์ให้เห็นว่า ยังมีร่องรอยทางพันธุกรรมของมนุษย์สายพันธุ์เนอันเดอร์ทัลและเดนิโซวาหลงเหลือในมนุษย์ในปัจจุบันอยู่ ประวัติศาสตร์มนุษยชาติเป็นหัวข้อวิจัยที่เป็นที่สนใจอย่างมาก โดยนักวิจัยค้นพบฟอสซิลและสิ่งประดิษฐ์สมัยก่อนอยู่ตลอดเวลา และวิธีการวิจัยที่ทันสมัยก็ช่วยให้เราเข้าใจความเชื่อมโยงของเรื่องต่างๆ ในมุมมองใหม่ โดยวิธีการวิเคราะห์ผลก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ผู้อำนวยการสวันเต้พาโบ สถาบันวิจัยด้านวิวัฒนาการมนุษยวิทยา สถาบันแม็กซ์พลังค์ในเมืองไลป์ซิก นับว่าเป็นผู้ก่อตั้งแผนกการวิจัยใหม่ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ที่เรียกว่าวิชาศึกษายีนยุคดึกดำบรรพ์ ผลวิเคราะห์ยีนพันธุกรรมของซากกระดูกที่ขุดพบได้ เปลี่ยนแปลงภาพความเข้าใจของพัฒนาการมนุษย์อย่างสิ้นเชิง ภาพต่อไปนี้เป็นภาพผลการวิจัยล่าสุดของปี 2020 ผลลัพธ์การวิจัยล่าสุดมีอะไรบ้าง จุดกำเนิดของมนุษยชาติ สายพันธุ์ใหม่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในวันสองวัน หากแต่เป็นกระบวนการที่มีระยะเวลานานมาก นั่นหมายรวมถึงการกำเนิดของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียน ในปี 2017 ได้มีการค้นพบซากกระดูกของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียนยุคแรก ๆ ที่มีอายุกว่า 300,000 ปี ในการขุดทางโบราณคดีที่เมืองเจเบลอิรูด ประเทศโมร็อกโก หลักฐานดังกล่าวไม่ตรงกับทฤษฎีที่เชื่อถือกันมานานว่า มนุษย์ปัจจุบันมีต้นกำเนิดทางตะวันออกของแอฟริกา ในปัจจุบันเราทราบกันดีแล้วว่า มนุษย์ปัจจุบันได้ตั้งรกรากอาศัยอยู่ทั่วทั้งทวีปแอฟริกา มาตั้งแต่ประมาณ 300,000 ปีก่อน และฟอสซิลอายุถึง 260,000 ปี ที่พบที่ฟลอริสบาดในประเทศแอฟริกาใต้ก็ยืนยันเรื่องดังกล่าว การโยกย้ายถิ่นฐานและวิวัฒนาการที่ซับซ้อนในทวีปแอฟริกาทั้งทวีปทำให้มนุษยชาติถือกำเนิดขึ้น โดยมีเครือข่ายทางสังคม เป็นเครื่องมือส่งผ่านยีนพันธุกรรม และเทคนิคทางวัฒนธรรม ในพื้นที่ที่ห่างกันออกไปได้ แผนที่แสดงการโยกย้ายถิ่นฐานของมนุษย์ปัจจุบัน 300,000 ปี ถ้ำเยเบลอีโรด ปี 2017 ประเทศโมร็อกโก โครงกระดูกและเครื่องมือที่ทำจากหินของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียน ที่มีอายุถึง 300,000 ปี เป็นตัวล้มล้างทฤษฎีก่อนหน้าที่เชื่อว่ามนุษย์ปัจจุบันได้พัฒนาในตะวันออกของแอฟริกา โดยไม่ข้องเกี่ยวกับมนุษย์สายพันธุ์อื่น 190,000 ถึง 200,000 ปี โอโมคีบิช ปี 1967 ประเทศอิธิโอเปีย กระดูกที่พบที่ชื่อโอโมไอถึง 3 เป็นซากที่หลงเหลืออยู่ของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียนที่เก่าแก่ที่สุด เราเชื่อกันมานานว่ามันเป็นหลักฐานของการกำเนิดมนุษย์ปัจจุบันทางตะวันออกของทวีปแอฟริกา 90,000 ปี ทะเลทรายอัลวุสตา ปี 198 ประเทศซาอุดีอาระเบีย กระดูกนิ้วมือที่พบในทะเลทรายเนฟุตเป็นฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียนนอกทวีปแอฟริกาที่เราได้ค้นพบ ปัจจุบันคาบสมุทรอาระเบียเป็นที่ที่แห้งแล้งมาก แต่ในสมัยก่อนเป็นที่ที่มีทั้งแม่น้ำ ทะเลสาบ และทิวทัศน์อันเขียวชอุ่ม 70,000 ถึง 80,000 ปี ถ้ำเดนิโซวา ปี 2010 ประเทศรัสเซีย การวิเคราะห์ DNA ของกระดูกนิ้วมือขนาดจิ๋วกระดูกหนึ่งทำให้เราค้นพบข้อมูลความรู้ใหม่ที่น่าอัศจรรย์ใจ กล่าวคือมันเป็นกระดูกของสายพันธุ์หนึ่งของมนุษย์ที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน 63 ปีถ้ำตำป่าหลิง ปี 2009 ประเทศลาว กระดูกของผู้หญิงคนหนึ่งที่พบที่นี่เป็นฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ปัจจุบันที่เรารู้จักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 45 ปี อุสอิชิม ปี 2008 ประเทศรัสเซีย เมื่อประมาณ 45,000 ปีก่อน บรรพบุรุษของชาวยุโรปและเอเชียในปัจจุบัน ต่างก็เริ่มพัฒนาการในรูปแบบที่ไม่มีการติดต่อกันและกัน กลุ่มยีนในเซลล์ของมนุษย์สายพันธุ์โฮโมซาเปียนที่เคยอยู่ในอุสอิชิม ช่วยให้เราทราบถึงข้อมูลดังกล่าว 44 ปี ถ้ำเลออังตะโดง ปี 197 ประเทศอินโดนีเซีย ในทั่วโลก การวาดภาพเหมือนของสัตว์และสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งสัตว์ ถือเป็นศิลปะทางภาพที่เก่าแก่ที่สุด โดยเป็นศิลปะที่มีมนุษย์ปัจจุบันเป็นผู้สรรสร้าง 42 ปี ถ้ำเนอันเดอร์ทัล ปี 1856 ประเทศเยอรมนี ฟอสซิลที่พบในเมืองเนอันเดอร์ทัลได้เป็นที่รู้จักตั้งแต่ในปีศตวรรษที่ 19 ในฐานะกระดูกของรูปแบบหนึ่งของมนุษย์สายพันธุ์เนอันเดอร์ทัลที่ได้รับชื่อตามสถานที่ที่พบกระดูกได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่เมื่อประมาณ 40,000 ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตาม ยีนพันธุกรรมบางตัวของสายพันธุ์ดังกล่าวก็ยังหลงเหลืออยู่ในตัวมนุษย์ปัจจุบัน